มาต่อนะครับแล้วก็ ตื่นแล้วครับก็ใช้ Waterfall ใส่ครับ แล้วขอแล้วก็พลาดครับ ไอ้แก๊ปต้องขอโทษนะครับที่กล้องมัน โฟกัสบ่อยกันเพราะว่าห้องไอ้แก๊ปโฟกัสอัตโนมัตินะครับโทษทีครับ ก้นเผาใส่มานะครับก็ ถ้าสายน้ำตกกลับไปครับ ติด คิ้วชามครับบิตี้ทำให้ มีโอกาส 30% นะครับถ้าเราโจมตีแล้วจะ ติดภาวะหลงรักนะครับ อันนี้ก็ยื้อนี่แหละครับก็ ตาจบอ่ะเนี่ย กันเผาใส่มาแล้วครับ ไอ้แก๊ปหลอดเหลืองแล้วครับ ใช้ท่าพักผ่อนครับ เลือดกลับมาเป็นเท่าเดิมครับ ก้อนเผาไปแล้วครับ ครับ หลงรักกันแบบกลใส่กันนี่มัน แย่มากนะโคโรสดุกะของผมนี่ ยื้อไปเรื่อยๆครับ กลใส่ต่อครับ ก็เนี่ยครับก็ ต่อกันไปกันมาก็เพิ่มเลือดกันไปกันมาครับทั้งเป็น สายแท้งทั้งคู่ด้วยนะครับ ก็เลือดค่อนข้างเยอะแล้วก็กันก็ หนาอยู่ครับ เบสพลังป้องกันพิเศษของโคโรเซโดกะก็คือ 90 นะครับ ก็ไอแกปอัพ EV เป็น พลังป้องกันพิเศษด้วยเต็มก็คือจะ กันได้ พอสมควรเลยครับ แล้วก็ ของมิโอคารอสนี่ เบสเขาก็อยู่ที่ 125 ครับ ก็ ถือว่าสูงครับ ก็สายแท้งทั้งคู่ด้วยก็มาเจอกันก็ ยาวครับ ก่อนนี้ไอ้แก๊ปเคยอัพคลิปมาของภาคแบ็คไว้ครับก็ทีมเดียวกันเลยครับแต่เจอกับรถถังสีชมพูครับก็ ยาวนานครับก็เจอนี้ยาวนานอีกรอบแล้วครับ Waterfall ใส่ไว้ครับ แล้วก็แดนมาครับ จะทำอะไรได้ไหมครับเนี่ย พักผ่อนแล้วครับ เพิ่มเลือดแล้วครับไอ้แก๊ปไม่เอาครับเดี๋ยวตายครับเพิ่มเลือดไปครับ เลือดกลับมาเต็มเหมือนเดิมครับ กลใส่นะครับตีไอ้แก๊ปมากกลแม่งเลย ครับ หลงรักครับทำอะไรไม่ได้ครับ มันก็ทางมิโอคลอของเรดคุงก็ใช้ไม่เลือกโค้ดกลับมาไม่ได้เพราะถ้าเมื่อโดนโจมตีด้วยท่าตีพิเศษเราจะตีกลับมาเป็น2เท่าครับ ท่าบลายนะครับ จับติดแล้วครับ Waterfall ใส่ครับ ทรหดมากครับ แล้วก็เผาไปแล้วครับ ยิงต่ออะไรกันไปเรื่อยครับก็ทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับ โห ยิงไม่แล้วครับ ไอ้แกก็ติดภาวะหลงรักทำอะไรแทบไม่ค่อยได้นะครับเนี่ย ครับแต่ว่าฟอลใส่ได้แล้วครับ โดนไปไม่เท่าไหร่ครับ เลือดเขากลับมาเต็มเหมือนเดิมแล้วครับ ศึกที่ ช่างยาวนานเหลือเกิน คนเผาไหมแล้วครับ ไอ้แก็บใกล้ไปแล้วครับเลือดเหลือไม่เท่าไหร่แล้วครับ โห ตีเข้าไม่ได้ด้วยครับก็เหลือแค่90เองครับเลือดไม่ถึงครึ่งแล้วครับ ถ้าบาร์มีก็ เลือดเหลือ50แล้วครับ โห เลือดเด็ดจะหมดแล้วครับยังทำอะไรไม่ได้ครับติดหลงรักอย่างเดียวครับเนี่ยโหงูหูไม่ขึ้นเลยครับ หลอดแดงครับเหลือ18แล้วครับ ปาฏิหาริย์มีจริงครับโอ้โหไอ้แก๊ป พักผ่อนนะครับ เลือดจากสีแดงก็เต็มครับกลับเป็นสีเขียวครับ โห ถ้าตานี้ยังหลงรักอยู่นี่ไอ้แก๊ปว่าไอ้แก๊ปแพ้นะครับเนี่ย มากลใส่เลยครับตีหนักครับต้องกลใส่ครับ เลิกรักแล้วครับมันเนี่ยกลใส่อย่างเดียวเลย เขาทำอะไรไม่ได้นะครับมันจะโดนเสียงกลหนักไปครับ โรเซลูกาของแกบฟื้นแล้วครับไทวอเตอร์ฟอลต่อครับ ฟอลใส่ต่อแล้วครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ ต่ออย่างนี้เข้าไปเรื่อยๆครับก็ ไม่รู้ว่าจะจบเป็นยังไงครับก็ ตีปุ๊บก็ฮิวปั๊บทั้งคู่เลยครับ รู้สึกว่านี่ท่าจะหมดกันแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้ไปต่อกันที่ part 3นะครับ ก็กล้องอาจจะ ถ่ายแค่นี้ครับ